สงกรานต์สืบต่อไป
ครับ พระสงฆ์โดยการนำของพระเดชพระคุณเจ้าวาดพระกิติยานวิเทศได้พาท่านสาธุชนทั้งหลายด้วยกันไหว้พระเจริญจิตภาวนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ได้เวลาอัน เป็นมงคลและเลิกแล้วนะครับก็ขอตัวแทนของสมาคมชาวเหนือ พี่ชนทิชาลักษณยนต์รองซึ่งเป็นรองประธานสมาคมชาวเหนือได้เป็นประธาน จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับผม พี่ไปเลย ให้น้อง ให้น้อง ในช่วงที่ประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยก็ขอเชิญท่านสาธุชนทุกท่านได้ประนมมือไว้นะครับเพื่อเป็นการให้ความเคารพต่อพระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ เทียนสองเล่มก็บูชา พระธรรมพระวินัยนะครับธูปสามดอกก็บูชาพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณแล้วก็พระมหากรุณาธิคุณ ของพระพุทธเจ้าส่วนดอกไม้ก็บูชาพระสงฆ์